ศรัทธาวาจาสิทธิ์สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ถ้าถามถึงพระเถราจารย์ชื่อดังยุคเก่า แห่งเมืองลพบุรี ผู้มีตบะบารมีแก่กล้า มีพระเวทพุทธาคมอันเข้มขลังจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากหลวงปู่จันทร์วัดนางหนู ถ้ากล่าวถึงวิถีชีวิตของหลวงปู่จันทร์ก่อนที่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพักนั้น คล้ายกับหลวงพ่อรุ่นเก้ายอดแห่งวัดอัมพวัน คือ เคยเป็นโจรหรือเสือมาก่อน แต่แล้วเกิดสำนึกบาปและเหนื่อยหน่ายกับเพศฆราวาสจึงตัดสินใจออกบวช จนกระทั่งมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นยอดพระเกจิ ก่อนจะกล่าวถึงประวัติของท่าน ขอนำเสนอความเป็นไปเป็นมาของวัดนางหนูให้ทราบก่อน แบบพอสังเขป วัดนางหนูตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำลพบุรี ด้านทิศตะวันออกเป็นอาณาเขาของหมู่แปด ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี สร้างในสมัยอยุธยาตอนปลาย มีผู้เล่าสืบต่อกันมาว่า ยายหนูหรือนางหนู เศรษฐีนีเป็นผู้สร้าง จึงมีชื่อวัดมาแต่โบราณว่า วัดนางหนู ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ ได้มีการสังคายนาชื่อวัดให้ถูกต้องตามธรรมเนียมสงฆ์ วัดนางหนูจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดมุกสิกาวาส โดยประวัติของหลวงปู่จันทร์เป็นชาวลพบุรีโดยกำเนิด ชื่อเดิมจันทร์ เกิดเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ที่บ้านบางพุทโธ ตำบลตะลุง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ไม่ปรากฏว่าบิดามารดามีชื่อว่าอย่างไร นามอย่างไร อุปนิสัยเป็นคนพูดจริงทำจริง และเจ้าชู้ด้วย ความเจ้าชู้ของท่านในวัยหนุ่มทำให้ท่านชนะใจสาวงามแห่งบางพุทโธ สองสาวงามเป็นพี่น้องกัน คนพี่ชื่อนางศิลป์ ส่วนคนน้องชื่อนางทรัพย์ กล่าวกันว่า ท่านร่ำเรียนวิชาอาคมต่างๆจากปู่ ซึ่งเป็นฆราวาสจอมขมังเวท อีกทั้งนิยมชมชอบการกินว่านและอาบว่าน เพื่อให้ผิวกายคงทนต่อศาสตราวุธต่างๆ หรืออยู่ยงคงกระพันชาตรีนั่นเอง บางก็ว่าท่านเคยบวชที่วัดหลวงสุวรรณาราม หนึ่งพรรษา แล้วสึกออกมาประกอบอาชีพและผจญภัยต้องคดี แต่สุดท้ายก็กลับมาบวชใหม่อีกครั้ง แต่บ้างก็ว่าท่านก่อคดีฆ่าคนตาย จึงต้องหลบหนีอาญาบ้านเมืองไปก่อน ที่จะกลับใจมาบวช โดยระหว่างที่ท่านยังหลบหนีคดีอยู่นั้น ท่านได้ไปร่ำเรียนวิชาอาคมจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ หากแต่ไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นท่านใดบ้าง มีบางท่านกล่าวว่าท่านร่ำเรียนจากหลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติการาม จังหวัดอยุธยา ด้วยความเป็นคนมีความสนใจเกี่ยวกับไสยเวทเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ท่านจึงดั้นด้นไปฝากตัวเป็นศิษย์สำนักต่างๆ จนกระทั่งมีความสำนึกในบาปที่กระทำลงไป จึงตัดสินใจออกบวชเมื่อวัยกลางคน หลวงปู่จันทร์เข้าอุปสมบทณวัดบัว ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวัดนางหนู โดยมีพระสังฆราชมุนี วัดเสาธงทอง พระเกจิชื่อดังในยุคนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้นามฉายาว่า จันทโชโต และจำพรรษาอยู่ณวัดบัว จนต่อมาเห็นว่าสภาพวัดนางหนู ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามชำรุดทรุดโทรมมาก เกือบจะร้างก็ว่าได้ และไม่มีภิกษุสามเณรจำพรรษาอยู่เลย ท่านจึงได้ย้ายไปพำนักที่วัดนางหนู ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ ตลอดจนเสนาสนะต่างๆ จนมีความถาวรเป็นปึกแผ่นขึ้นมา เมื่อท่านมาอยู่ที่วัดนางหนู ท่านได้สร้างวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังหลายอย่าง แจกให้แก่ชาวบ้าน และศิษยานุศิษย์รวมถึงผู้สละแรงกาย กำลังทรัพย์ในการปฏิสังขรณ์วัด หลังจากนั้นท่านได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดนางหนู และมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วภาคกลาง ในฐานะพระเกจิอาจารย์ผู้มีวิชาอาคมเข้มขลัง จากชื่อเสียงที่ดังกระฉ่อนนี่เอง ทำให้ท่านได้รับเกียรตินิมนต์เข้านั่งปรกในพิธีพุทธาภิเษก ณ พระอุโบสถ วัดราชบพิตร เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และเป็นหนึ่งในพระเกจิร้อยแปด ที่ปลุกเสกพระพุทธชินราช รุ่นอินโดจีน วัดสุทัศน์ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า คำขวัญที่ว่า สงครามมักก่อเกิดวีรบุรุษ แต่คงใช้กับเมืองไทยไม่ได้ คำขวัญของคนไทย คงต้องว่า สงครามมักก่อเกิดพระดัง ไม่มีสมัยไหนที่คนไทยจะตื่นตัวและเกิดเลือดรักชาติมากเท่าสมัยสงครามอินโดจีน อาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยคงเก็บกดที่ถูกพวกฝรั่งมังค่า มากดขี่ยึดแผ่นดินบางส่วนของเราไป เมื่อจอมพลป.พิบูลสงคราม ประกาศสงครามกับฝรั่งเศส เพื่อเรียกร้องดินแดนคืน ทำให้กระแสรักชาติช่วงนั้นรุนแรงมาก แม้แต่พระเกจิอาจารย์ก็ตื่นตัว อยากจะช่วยบ้านเมือง จึงมีการสร้างพระเครื่องขึ้นมากมาย เฉพาะที่กรุงเทพวัดใหญ่ๆเช่น วัดสุทัศน์ วัดชนะสงคราม วัดราชบพิตร แม้แต่ที่วัดดอนศาลา พระอาจารย์เอียดก็สร้างพระขึ้นมาแจกในยุคนั้นเช่นกัน เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม กลิ่นอายสงครามได้กระจายอยู่ทั่วภูมิภาคอินโดจีน หลายประเทศตกอยู่ในภาวะสงคราม ประเทศไทยก็คือหนึ่งในนั้น ทั้งๆที่พยายามหลีกเลี่ยงทุกวิถีทาง เพราะรัฐบาลและคนไทยต่างก็รู้ดีว่า ผลพวงจากสงครามท้ายที่สุดแล้ว ที่จะเหลือเพียงแค่ ความสูญเสีย ในภาวะสงครามสิ่งที่เป็นเสมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระคู่บ้านคู่เมือง แต่สำหรับทหารที่ต้องอยู่แนวหน้า พระเครื่องถือเป็นมงคลวัตถุคู่กายที่หลายคนต้องพกพาหาติดตัวไป ด้วยเหตุนี้ชาวไทยในแนวหลังนำโดยพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย จึงตัดสินใจดำเนินงานสร้างพระพุทธชินราชจำลองขนาดบูชาขึ้นมาพร้อมทั้งพระพุทธชินราชขนาดเล็กแบบหล่อที่สามารถคล้องคอได้ ซึ่งแต่เดิมเป็นความตั้งใจของสองสมาคมคือ พุทธธรรมสมาคมและยุวพุทธศาสนิกธรรม แต่ต้องระงับเรื่องค้างไว้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เพราะเกิดสงครามอย่างหนัก และเมื่อสงครามอินโดจีนสงบลง ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า พุทธสมาคมแห่งประเทศไทย จึงเดินหน้าสารงานสร้าง พระพุทธชินราชอย่างจริงจัง ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ได้ประกอบพิธีเททองหล่อที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลก ในวันเสาร์ขึ้นห้าค่ำเดือนสาม ตรงกับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ก่อนที่คณะกรรมการพุทธสมาคมมากราบทูล ขอพระเมตตาท่านเจ้าพระคุณ สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์เทพวราราม ในเรื่องการประกอบพิธีพุทธาภิเษก ทั้งนี้พระองค์ทรงพระเมตตา ให้คณะกรรมการพุทธสมาคมนำพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีน ประกอบพิธีพุทธาภิเษก ณ พระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวราราม ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันสี่ ร้อยแปดสิบห้า โดยมีท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชแพรเป็นองค์ประธานและท่านเจ้าคุณศรี สัจยานมุนี สนเป็นแม่งานผู้ดำเนินการพร้อมทั้งได้ทำพิธีเททองหล่อพระตามตำรับตำรา สร้างพระกริ่งพระชัยวัด ของวัดสุทัศน์อย่างถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์พิธีพุทธาภิเษกที่จัดขึ้น ในเวลานั้นถือว่ายิ่งใหญ่เป็นประวัติการณ์จนเป็นที่กล่าวขวัญมาถึงทุกวันนี้เพราะพระคณาจารย์ทั่วประเทศและพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นได้มอบแผ่นพระยันต์พร้อมทั้งเดินทางมาร่วมเมตตาอธิษฐานจิตกันอย่างมากมาย การสร้างพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีน สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า หลวงธำรงนาวาสวัสดิ์นายกพุทธสมาคมและคณะกรรมการ กำหนดให้สร้างเพียงแค่สองแบบคือ พระบูชาและพระเครื่องโดยได้กรมศิลปากรเข้ามาช่วยดูแลการหล่อและออกแบบพิมพ์พระบูชาที่จัดสร้างในคราวนี้ได้จำลองแบบองค์พระพุทธชินราชวัดใหญ่ เมืองพิษณุโลก โดยใช้กรรมวิธีการหล่อเป็นพระขัดเงาจากหลักฐานการบันทึกการสร้างได้ระบุว่าพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในครั้งนี้มีขนาดหน้าตักค่อนข้างใหญ่ ก่อนจะส่งไปให้ทุกจังหวัดทั่วเมืองไทยไว้สักการะบูชา และถ้าประชาชนคนไหนปรารถนาอยากได้ พระบูชาไว้เป็นส่วนตัว ต้องแจ้งความจำนงเป็นลายลักษณ์อักษรพร้อมทั้ง ส่งเงินค่าจัดสร้างองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไปให้คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ในพระบรมมหาราชวังเพื่อให้ช่างจัดสร้าง ตามจำนวนที่แจ้งความจำนงไว้เท่านั้น ในส่วนของพระเครื่อง คณะผู้ดำเนินงานได้ใช้กรรมวิธีสองแบบคือ หล่อและปั้น พระหล่อ จัดสร้างประมาณ เก้าหมื่น องค์ เป็นพระเนื้อโลหะผสม โดยมีทองเหลืองเป็นหลัก แต่สุดท้ายคัดเหลือสภาพสมบูรณ์เพียง แปดหมื่นสี่พัน องค์ ซึ่งให้ความหมายเท่ากับพระธรรมขันธ์ เสน่ห์ของพระเครื่องพระพุทธชินราชแบบหล่อจะอยู่ที่ผิวพระและโค้ดใต้ฐาน จะตอกเป็นรูปตราธรรมจักรและอกเหลา ซึ่งอกเหลานี้ได้คัดลอกแบบมาจากรูปอกเหลาที่ติดอยู่หน้าบานประตูพระวิหารวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลก พระพุทธชินราชแบบหล่อนี้ ในตอนแรกได้หล่ออกเหลาโนนติดไว้บริเวณใต้ฐานพระแต่ภายหลังได้เปลี่ยนเป็นก้นเรียบแล้วใช้วิธีตอกโค้ดแทน จนครบจำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์ ดังนั้นพระในส่วนที่เหลือจึงไม่ได้ต่อโค้ด ในส่วนของราคาทางพุทธสมาคม ได้นำออกให้เช่าบูชา องค์ละหนึ่งบาท ถ้าองค์ไหนที่สภาพสมบูรณ์ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ สำหรับพระพุทธชินราชแบบปั้น ได้ทำเป็นเหรียญ ลักษณะคล้ายใบเสมา ด้านหน้าเป็นรูปพระพุทธชินราช มีซุ้มเรือนแก้ว ส่วนด้านหลังเป็นรูปอกเหลา สร้างเป็นเนื้อทองแดงรมดำ จำนวน สามพัน เหรียญ ราคาบูชาเหรียญละ ห้าสิบ สตางค์ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ อนาคตจะกลายเป็นหนึ่งในสุดยอดเหรียญยอดนิยม ของวงการ ราคาพระพุทธชินราชเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ที่วัดยังมีให้เช่าอยู่บางพิมพ์ ในราคา สิบ บาท ปี สองพันห้าร้อยสิบ ราคาที่วัดเพิ่มเป็น ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท และคาดว่าน่าจะจำหน่ายหมดในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในราคา หนึ่งร้อย บาท พระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีน ทำพิธีในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่วัดสุทัศน์ โดยมีสมเด็จพระสังฆราชแพรเป็นองค์ประธาน และท่านเจ้าคุณศรีสนเป็นแม่งาน และมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังร่วมนั่งปรกปลุกเสก หนึ่งร้อยแปด องค์ และหนึ่งในนั้น คือหลวงปู่จันทร์วัดนางหนู